เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ย
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถบอกลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีได้ค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาทบทวนรูปทรงหรือลักษณะต่างๆของรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ด้าน 3 มุมค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่ามุม และด้านข้างตรงนี้นะคะ เรียกว่าด้านค่ะ ส่วนสี่เหลี่ยมจะมี4ด้านและ4มุมค่ะ วงกลมและวงรี ไม่มีด้าน ไม่มีมุม หรือเรียกสั้นๆว่ามี0ด้าน 0มุม นั่นเองค่ะ บอกจำนวนด้าน จำนวนมุม และชนิดของรูปเรขาคณิต ภาพแรกเลยนะคะ มีมุม 3 มุม มีด้าน 3 ด้าน เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ มีมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม มีมุม 4 มุม มีด้าน 1 2 3 และ 4 ภาพนี้นะคะมี 4 ด้าน 4 มุม เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ วงกลมนะคะ ไม่มีด้าน 0 ด้านนั่นเองค่ะ ไม่มีมุม ก็คือ 0 มุมค่ะ เรียกว่า วงกลม ต่อไปค่ะ วงรีนะคะ มี 0 ด้าน 0 มุม เรียกว่า วงรีค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะมาโยงเส้นจับคู่กันก่อนค่ะ ภาพแรกเลยคือจานข้าวนะคะ นักเรียนคิดว่าจานข้าวนี้มีรูปทรงเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ จะมีลักษณะคือไม่มีด้าน ไม่มีมุม ซึ่งเรียกว่าวงรีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เพราะมี3ด้านและ3มุมค่ะ สามเหลี่ยม ต่อไปค่ะ ซองจดหมายค่ะ มีมุม 1 2 3 4 มี4มุม 4ด้านค่ะ เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เหรียญ10 บาท มีลักษณะคือไม่มีด้าน ไม่มีมุม และเรียกว่าวงกลมค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 22 ลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี ให้เด็กๆนะคะ เติมคำตอบลงไปที่ช่องว่างด้านล่างได้เลยค่ะ ในกรอบภาพนี้นะคะ จะมีรูปทรงเรขาคณิตชนิดต่างๆ และมีชื่อเป็นตัวเลขกำกับอยู่ค่ะ อย่างภาพแรกนะคะ ภาพที่ 1 คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 2 เป็นสามเหลี่ยม ภาพที่ 3 เป็นสี่เหลี่ยม ภาพที่ 4 เป็นวงกลม ภาพที่ 5 เป็นสามเหลี่ยม ภาพที่ 6 เป็นวงรี ภาพที่ 7 เป็นสี่เหลี่ยม ภาพที่ 8 เป็นวงรี ภาพที่ 9 เป็นสามเหลี่ยม ภาพที่ 10 เป็นวงกลม ภาพที่ 11 เป็นสี่เหลี่ยม และภาพที่ 12 เป็นวงรีค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ารูปทรงแต่ละอย่างนั้นแตกต่างกันอย่างไร อย่างสี่เหลี่ยมนะคะจะมีด้านทั้งหมด 4 ด้าน มุม4มุมมีด้าน4ด้าน มีมุม4มุมเรียกว่าสี่เหลี่ยมค่ะ มุม3มุมด้าน3ด้านเรียกว่าสามเหลี่ยมค่ะ ถ้าไม่มีมุมไม่มีด้านจะเรียกวงกลมหรือวงรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามด้านล่างได้เลยค่ะ รูปที่มี3ด้าน3มุมได้แก่ รูปอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะคะ จะมีภาพที่2ภาพที่5และภาพที่9ค่ะ ให้เด็กๆลงมาเขียนด้านล่างได้เลยนะคะว่าเป็น ภาพที่2ภาพที่5และ ภาพที่9ค่ะ ซึ่งรูปที่มี3ด้าน3มุมนี้จะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันตอบค่ะ โดยที่คุณครูจะเป็นผู้อ่านให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ รูปที่มี4ด้าน4มุมได้แก่ รูปอะไรคะ ด้านบนนะคะ4ด้าน4มุมจะมีภาพที่1ภาพที่3และภาพที่11ค่ะ4ด้าน4มุมนี้ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เขียนคำตอบลงไปที่ช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่ไม่มีด้าน ไม่มีมุม ได้แก่รูปอะไรบ้างคะ ไม่มีด้าน ไม่มีมุม เป็นรูปที่4 6 8 10 และ12ค่ะ ซึ่ง5ภาพนี้นะคะจะแบ่งเป็น วงกลมและวงรีค่ะ เด็กๆสามารถแยกได้ไหมคะว่าวงกลมมีภาพอะไรและวงรีมีภาพอะไรบ้างคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 23 เติมคำตอบลงไปที่ช่องว่างด้านล่างค่ะ โดยที่จะมีการกำหนดรูปภาพให้เด็กๆค่ะ เด็กๆคะจากภาพนี้เด็กๆมองเห็นเป็นรูปอะไรบ้างคะ มีรูปพระอาทิตย์นะคะส่องแสงอยู่ มีภาพต้นไม้นะคะ2ต้น มีหญ้าขึ้นด้านข้างต้นไม้ด้วยนะคะ หญ้าก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม ต้นไม้ก็จะมีสี่เหลี่ยมและวงกลมค่ะ ต่อไปค่ะเป็นภาพบ้าน บ้านก็จะมีตัวบ้านนะคะ มีหลังคาบ้าน มีประตูบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามด้านล่างกันก่อนนะคะ ถามว่า รูปที่ระบายสีแดง มีกี่ด้าน มีกี่มุม เรียกว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูด้านบนค่ะ ภาพด้านบนนะคะ เป็นดวงอาทิตย์ ระบายสีแดงอยู่ สีแดง มี0ด้าน และมี0มุม เรียกว่าวงกลมค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ระบายสีเขียว มีกี่ด้าน มีกี่มุม และเรียกว่าอะไรคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสีเขียวนี้เรียกว่าภาพอะไร มีกี่ด้าน มีกี่มุม เขียนคำตอบลงไปที่ช่องว่างด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่ระบายสีเหลือง มีกี่ด้าน กี่มุม และเรียกว่ารูปอะไรคะ ต่อไปค่ะ รูปที่ระบายสีฟ้า มีกี่ด้าน กี่มุม และเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเติมคำตอบที่ถูกต้องลงไปที่ช่องว่างด้านล่างได้เลยนะคะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือ รูปสามเหลี่ยมจะมี3ด้าน3มุม รูปสี่เหลี่ยมจะมี4ด้าน4มุม วงกลมและวงรีไม่มีด้านไม่มีมุมนะคะ จากนี้นะคะให้เด็กๆทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 22 ถึงหน้าที่ 23 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ